ยูเสียใจมากใช่ไหม อันที่1 2 3อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ กดเลย อาบัดดาบัชูรี สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับทากีนนะคะวันนี้จะให้ทุกคนเลือกชุดค่ะ วันนี้ก็ อยากให้ทุกคนเลือกชุดนะคะว่าชอบชุดไหนที่สุดคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะคอมเมนต์ข้างล่างด้วย ชุดแรกถ้าไม่มีใครเอา ปิดไปเลย ชุดที่สองถ้าไม่มีใครเอา ก็ปิด ชุดที่สาม เหลือชุดหนึ่ง เป็นชุดที่ชนะเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ เรามีสิ่งดีๆทุกท่าน ได้ดูกัน นั่นก็คือ ถ้าใครโหวตอันที่หนึ่งสีชมพู กระโปรงใหญ่ อันนี้ ได้เยอะมาก กระโปรง สีชมพูอันนี้ก็จะได้ที่หนึ่งไปเลยแต่ถ้าอันที่สอง ติ๊งตัง ได้ที่หนึ่ง ก็ถือว่าดี อันที่สาม ติ๊งตัง ได้ดีสุดก็ถือว่าดีค่ะ แล้วก็ ถ้าสามชุดนี้ใครคอมเมนต์ด้านล่าง ได้มากสุดคนนั้นชนะ ก็ชุดแรก ชุดสีชมพู ชุดแรกชุดสีชมพู ชุดสีชมพูอันนี้นะคะ พิมพ์ว่า เบอร์หนึ่ง ใครชอบชุดสีชมพูอันแรกพิมพ์คำว่าเบอร์หนึ่งหรือเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลยนะคะ เบอร์ที่สอง ชนิยามราตรี ใครชอบเบอร์ที่สอง กด พิมพ์ว่า2 2 2แค่สองอย่างเดียวนะคะ เขียนชื่อรวมมาด้วยก็ได้ใครชอบเบอร์สามก็กด3 3 3 สามชุดนี้ชุดไหนจะชนะคอมเมนต์ข้างล่างและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ อาบัตตาบัชูรู